สวัสดีครับสำหรับสายประหยัดนะครับ อยากจะซื้อของใน Shopee ราคาถูกครับ แนะนำให้ซื้อร้านนี้ครับนี่ มันจะบอกว่านี่โค้ดส่วนลดส่งฟรีอะไรของมันเนี่ย ลดสุดๆเลยครับ เราก็เข้ามาถึงก็ไปกดรับโค้ดส่วนลดกับโค้ดส่งฟรีก่อนในในใต้คลิปของผมนะครับ จากนั้นเราก็เข้ามาร้านนี้เลย ร้านนี้ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ แล้วก็กดเข้าเลยครับนี่หลอดไฟ หนึ่ง บาท กดเข้าไป เพิ่มใส่ตะกร้า เพิ่มไปถ่าน หนึ่ง บาท กดเข้าไป แล้วก็ใส่ตะกร้าครับ เลือกเลยครับ ชิ้นละบาท ชิ้นละบาท กดให้ได้สัก ห้าสิบ บาทนะครับ เนี่ยกดเข้าไป เนี่ยกดเข้าไปเลยยางรัดผมเนี่ยอันละบาท สอง บาทเนี่ยซื้อไป เอามารัดอะไรเล่นแก้เซ็งได้ครับ เอาสีอะไรดี แต่ว่าต้องซื้ออย่างละเส้นนะ เพราะว่าถ้าซื้อสองเส้นราคามันแพงครับ ให้เราซื้อเส้นเดียว นี่กิฟกิฟไอศครีม เอาไป หนึ่ง บาท เอาสีอะไรดี สีฟ้า สั่งไป บ้านรวยครับ สั่งให้เต็มที่เลยครับ พวกยางรัดผมอะไรเนี่ย หางมงหางม้าเนี่ยอันละบาท สั่งอันละบาทพอแล้วครับ นี่อันละบาทสั่งไป สั่งให้มันได้สักห้าสิบบาท สายชาร์จนี่เอามาเลย เส้นละบาทถูกมาก เอามาเลย เส้นละบาทครับ บ้านรวยครับ เอาสีดำด้วย แต่คุณซื้อสองเส้นไม่ได้นะ ถ้าสองเส้นราคาแพง ให้เราซื้อเส้นเดียว แต่เลือกสองสีน่าจะได้อยู่ นี่ไอ้พวกถ่านนี่ไม่รู้มันทำอะไรวะ เอามาใส่อะไรเล่นแล้วกันอันละบาท เอามา เอามา โอเค เอามาสองอัน สองบาท เอาแปดนิ้วไปเลย โอเค แล้วก็นี่ครับอันละบาทอันละบาทซื้อไปเลยครับ เอาให้มันได้ห้าสิบบาทครับ เดี๋ยวเราจะได้ใช้โค้ดส่งฟรีมาเลย อันละบาทเราซื้อมาซื้อมาเล่นแก้เซ็งได้ครับ นี่อันละบาท เอาลายอะไรดี เฮ้เฮ้ยลายนี้ดีกว่าสีม่วง อุ้ยสีม่วงห้าบาทไม่เอาแพง เอาอันละบาท อันละบาทอยู่ไหนอันละบาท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  โอเค โอ้ลายดอกไม้ไม่สวยเลย โอ้อันละบาทไม่สวยเลยครับ โอ้ฮะอันละบาทกระจอกมาก โอ้แพงแพงเนี่ยเราเลื่อนดูเลยครับ ร้านนี้มันจะมีของอันละบาทเต็มไปหมดเลย เราก็ซื้อเล่นนะอันละบาทนะซื้อเหมือนคนรวยอ่ะเนี่ย ซื้อมาเล่นๆเนี่ยอันละบาท นี่ครับ <laughs> ดูดิ เดี๋ยวเราค่อยกดจ่ายตังค์นะ ให้เราเลือกไปก่อน ให้มันให้มันครบสัก สี่สิบเก้า บาท มันถึงจะใช้โค้ดส่งฟรีได้ครับ นี่ครับ จริงๆอันละสองบาทเราก็ซื้อได้นะ อย่างละอัน อย่างละอันเนี่ย ถูกมาก อืม นี่อันละสองบาท ซื้อมาเอาไว้รัดผม ตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าได้กี่บาทแล้ว นี่ จากนั้น นี่มันเยอะเลยครับ เฮ้ย มีเป็ด มีเป็ด อุ้ย นี่อยากได้ อันนี้อยากได้ โอ้โห ตัวละบาท อันนี้ตัวสามบาท มีตัวละบาทไหม อันละบาทอยู่ไหนเนาะเดี๋ยวหาอันละบาทก่อนหาไม่เจอ อันนี้สามบาทครับไม่เป็นไรครับบ้านรวยครับซื้อสามบาทเลยแล้วกัน โอเคเอานี้ครับเป็ดครับสามบาท เอาอีกตัวหนึ่งแล้วกัน หาตัวละบาทไม่เจอว่ะอยู่ไหนวะตัวละบาทนี่ไง ไว้ส้มไม่ไม่ใช่ อันไหนวะอันละบาท ผมหาอันละบาทไม่เจอว่ะมันต้องมีอันละบาทอยู่ในนี้แหละ แต่ว่าหาไม่เจอว่ะ โอเคไม่เป็นไรเอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเรากดดูที่ตะกร้าสินค้าก่อนครับตอนนี้ถ้าเราเลือกของที่ผมเลือกไว้แล้วโอ้โหเกินแพงไปครับ อ๋อนี่ไงพอพอเลือกสั่งหลายชิ้นไม่ได้ครับเราต้องเลือกชิ้นเดียว อย่างนี้สิบเก้าบาทไม่เอา ลบทิ้ง ถ้าสิบเก้าบาทไม่เอานะครับเรามาเช็คตะกร้าก่อนสิบเก้าบาทไม่เอา ลบทิ้งเราจะเอาแค่อันละบาท ห้าบาทนี่รับได้ไหม รับได้อยู่เนาะเนี่ย เราก็จะได้ของประมาณนี้ ห้าบาท นี่อันละบาทอันละบาทโอ้สายชาร์จพอซื้อสองเส้นราคามันเลยขึ้นครับ ก็เลย เอานี่เอาออกไปเอาเส้นเดียวนะมันจะได้เหลือหนึ่งบาทนี่ไง ตอนนี้ของผมก็อยู่ที่ห้าสิบสามบาทแล้วเป็นไงหลอดไฟโอ้โหหลอดไฟดวงสิบบาทไม่เอาครับ ลบทิ้งครับเอาดวงเดียวครับมันจะได้หนึ่งบาทหนึ่งบาทไอ้นี่เทปห้าบาทช่างมัน อันนี้ฟองน้ำห้าบาทช่างมันโอ้ถ่านอย่างนี้ก็ไม่ได้เกินราคาครับเอาก้อนเดียวต้องก้อนเดียวนะ ก้อนเดียวถึงจะได้หนึ่งบาท รวมแล้วมันยังสามสิบบาทเองมันยังไม่สามารถใช้โค้ดส่วนลดได้ครับเพราะว่าต้องสี่สิบเก้าบาท ผมจำเป็นจะต้องไปซื้อของอีกยี่สิบบาทเนี่ยตอนนี้ก็ได้เยอะแล้วเห็นไหม ได้เยอะแล้ว เดี๋ยวผมเข้าไปซื้อต่อครับ <laughs> ไปซื้อเรื่อยๆหาของถูกๆเอาของอันละบาทสองบาทมาซื้อกระดูกหมาโอเคกระดูกหมายังไม่ซื้อ ซื้อมาหนึ่งอันเอาสีเขียว สองบาทบ้านรวยครับซื้ออันละสองบาทเลย เอาเอาอะไรอีกเทปนี้เอามาแล้วห้าบาท นี่ครับพวกเนี้ยอันละบาทนะคุณกดไปเลยอย่างละอันนะเลือกมาเลยครับอย่างละอัน ถ้ามันถ้าราคามันเกินค่อยไปเอาลบออก เฮ้ยไอ้กิฟนี่สองบาทนี่ยังไม่ได้ซื้อดิ ใช่ไหมเมื่อกี้สั่งตัวละห้าบาทแต่สองบาทนี่ยังไม่ได้ซื้อ เฮ้ยเออคิตตี้คิตตี้สองบาท นี่ครับ สั่งไปเลยครับ เอาอะไรอีก ถ่านนี่ถ่านนี่สี่บาทเอามาอีก โอเคสี่บาทเองซื้อไป กิฟนี่ห้าบาท ห้าบาทเลยเอามาเอาสีอะไรกันดีสีสีสีเขียวสีเขียว โอเค เพิ่มไป สีเขียวห้าบาท เริ่มรวยแล้วครับสั่งของชิ้นละห้าบาทแล้ว เออเอาอะไรอีกดีเนาะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นของ gift shop ครับ มีคาปาด้วย อืม นี่ คุณแต่มันเสียเวลาเลือกหน่อยนะ เฮ้ย อันนี้ห้าบาทด้วย เอาวะ นี่นี่แมวแมว แมวห้าบาท โอเค เอาไป แมวนำโชคสีเขียวห้าบาท มีอะไรอีก กระทะฟอยล์คลิปหนีบผม ไอ้นี่ก็ยังไม่สั่งมั้ง เอาตัวแล้วครับ มีผู้ เอาไอ้อ๋อไอ้ม่วงนี่ก่อนโอ้เก้าบาทว่ะ อันนี้อุ้ยนี่เริ่มแพงครับ ไม่เอาเก้าบาทแพง เราจะซื้อห้าบาทพอครับ โอเคนะ น่าจะประมาณนี้เราไม่แน่ใจว่าถึงหรือยัง ก็ถ้าคิดว่าถึง เราก็จ่ายตังค์ครับ แต่ผมยังไม่ชัวร์นะว่าถึงหรือเปล่า นี่ห้าสิบบาทแล้ว โอเคห้าสิบบาทพอดีเลยครับเนี่ยห้าสิบบาทผมได้ของตามนี้เลยนะนี่ อย่างละชิ้นสองชิ้นเนี่ยเห็นไหม รวมแล้วเดี๋ยวดูนะว่าผมจะต้องจ่ายมันทั้งหมดกี่บาทเนี่ยของที่ผมเลือกใส่ตะกร้าไว้ ทั้งหมดเยอะแยะเลย จากนั้นให้เรากดที่จ่ายเงินครับ ให้กดที่เราชำระเงินยี่สิบเอ็ดชิ้นโอ้โห มันให้ได้แค่ ยี่สิบชิ้นอีก <laughs> ห้ามเลือกของเกินยี่สิบเอ็ดชิ้นชิบหาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเอาของออกก่อน เอาของออกหนึ่งบาทแล้วกัน จะได้ ไอ้นี่อีก ลำบากอีกเดี๋ยวหาของหนึ่งบาทเอาออกจากตะกร้าก่อน มีไหมอันนี้แล้วกัน หนึ่งบาทลบ โอเคน่าจะได้เป็นยี่สิบชิ้นพอดีครับแล้วก็จะอยู่สี่สิบเก้าบาทจะสามารถใช้โค้ดส่งฟรีได้ครับให้เราไปกดใช้โค้ดนี่ครับ นี่สี่สิบเก้าบาทกดเลย ปั๊บแล้วเราก็ทำการจ่ายเงินครับผมจ่ายเงิน นี่ จ่ายเงินนะเห็นไหม สี่สิบเก้าบาทเอง เห็นไหมรวมทั้งหมดแล้วสี่สิบเก้าบาทแล้วก็ส่งฟรีด้วย จ่ายเลยครับ นี่ครับโหดมากครับ รวมแล้วคุณได้ชำระเงินสี่สิบเก้าบาทเรียบร้อยแล้วครับเป็นไง ทีนี้เราก็จะได้ ดูครับของที่ผมสั่งซื้อเป็นไง กี่ชิ้นล่ะในราคาเพียงแค่สี่สิบเก้าบาทดูดิเนี่ย หมดเนี่ยสี่สิบเก้าบาทถูกไหมล่ะส่งฟรีด้วย <laughs> เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวไงเดี๋ยวได้ของแล้วเดี๋ยวผมจะเอามาแกะให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคนะคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ สวัสดี